สวัสดีครับ บริษัท CNPTractor จำหน่ายรถขุดเก่าญี่ปุ่น เราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดเล็ก รถขุดเล็ก ทุกอย่างครบจบอยู่ที่เรา วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ธันวา มีตู้เข้าใหม่หนึ่งตู้จำนวน แปด คัน ลองมาดูกันครับว่ามียี่ห้อไหนรุ่นไหนกันบ้างครับ
คันที่ หนึ่ง รถขุดโกมัสุ พี ซี ยี่สิบหก แทร็กเหล็กเฟรมสวย หลังคา บุ้งกีมีมาครบ ถอดเข้าตู้มาครับ คันที่ สอง รถขุดโกมัสุ พี ซี ยี่สิบห้า อาร์ แปด แทร็กยาง ตู้เก๋ง control น้ำมัน ปั๊มนิ้ว แรงดีมาก คันที่ สาม รถขุดโกมัสุ พี สี่สิบ เอ็ม อาร์ control น้ำมัน แทร็กยางสีสวยมาก สอง ตันกว่า คันที่ สี่ รถขุดโกเบโก เอส เค ศูนย์ศูนย์สี่ แทร็กยาง เข้าที่แคบสบาย คันที่ ห้า รถขุดโกเบโก เอส เค ศูนย์สามสอง ตู้เก๋ง แทร็กยาง สามจุดสาม ตัน คันที่ หก รถขุดโกมัสุ พี สี่สิบ สาม แทร็กเหล็ก หลังคามีมาครบ ถอดใส่ตู้มาครับ คันที่ เจ็ด รถขุด ไอ เอช ไอ สามสิบ เจ ตู้เก๋ง ลายหัวเจาะ control น้ำมัน ปั๊มนิ้ว คันที่ แปด รถขุดโกเบโก เอส เค ศูนย์สองสี่ ตู้เก๋ง แทร็กยาง สองจุดห้า ตัน